ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เดินทางตรวจเยี่ยมนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกชานุมานที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเพื่อให้กำลังใจแก่นายทหารผ่านศึกผู้พิการและครอบครัวค่ะ โดยพลเอกพินพาสสารีวัฒน์ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเดินทางตรวจเยี่ยมนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ทหารผ่านศึกที่พิการและครอบครัวที่มีฐานะยากจนเข้าอยู่อาศัยและมีที่ทำกินโดยมีเนื้อที่ประมาณ 29,706 ไร่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2513 ปัจจุบันได้บรรจุทหารผ่านศึกเป็นสมาชิกแล้ว 495 ครอบครัวและให้กรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินเป็นของตนเองพร้อมสนับสนุนการประกอบอาชีพโดยเฉพาะการเกษตรหมุนเวียนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชไร่ปลูกผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์และขยายพันธุ์ไม้ผลเพื่อจำหน่ายรวมไปถึงการพันธุ์ไม้ผลเพื่อจำหน่ายรวมไปถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและหัตถกรรมในครัวเรือนค่ะ
ส่วนที่โรงแรมลา